รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ที พี ไอ ไบโอแซน ดับกลิ่น ปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรายังคงอยู่กันที่คลองมหาสวัสดิ์จังหวัดนครปฐมนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราได้ไปชมทุ่งนาบัว และไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์จากฟักข้าว ส่วนวันนี้มักจะพามาช้อปปิ้งกันที่ตลาดบ้านศาลาดินค่ะ เพราะทราบมาว่าที่นี่นอกจากว่าจะมีผลผลิตทางการเกษตร ผักสดๆขายกันแล้ว ยังมีกิจกรรมทำข้าวตังกันอีกด้วย ว่าแล้วก็ตามมาไปทำข้าวตังกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมาพาคุณผู้ชมค่ะมาที่ฐานกิจกรรมบ้านข้าวตัง
ค่ะ
ก็ชื่อบอกอยู่แล้วนะคะว่าทำเกี่ยวกับข้าวตังนั่นเองนะคะแล้วก็พี่เดือนวันนี้จะเป็นคนที่ให้ความรู้พวกเราแล้วก็จะสอนทำไปด้วยเลยนะสวัสดีค่ะพี่เดือนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ก็แน่นอนหลายคนก็ทานกันอยู่แล้วข้าวตังนะแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ๊ะเขามีวิธีทำยังไงใช่ไหมคะข้าวตังนี่ก็แน่นอนทำมาจากข้าว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้าวข้าวที่เราทำนี่ก็จะเป็นข้าว
ค่ะ ก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นข้าวกล้องค่ะ
อืม
ก็คือข้าวเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกข้าวค่ะขอให้เป็นข้าวเจ้าค่ะ
อ๋อ
แต่ของเราที่นี่เราจะเลือกทำเฉพาะสองข้าวตัวนี้ค่ะ
อ๋อก็คือเป็น
เพราะว่าเขามีประโยชน์ค่ะ
อืมขั้นตอนทำยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนทำง่ายๆค่ะ เราก็ใช้ข้าวเจ้าที่เราหุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
เราจะหุงข้าวให้นิ่มนิดนึงเสร็จแล้วเราก็จะเอามานวด
อืม
ขยำให้เป็นเนื้อเดียวกัน
อ๋อขยำแค่นี้เหรอคะ
ค่ะขยำก่อนค่ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็วางไว้กับพื้น ถ้าเรามีนั่นก็วางไว้กับพื้นที่บ้านเรียบๆนะคะเสร็จแล้วก็ใช้เขียงอีกอันหนึ่งกดไปเลย
ค่ะ อ๋อบี้มันบี้มันยุ้มมันยุ้มหัวมัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ให้เขาบางเท่าที่เขาจะบางได้นี่ค่ะ
อ๋อ เนี่ยเขาก็จะบาง อืม
เสร็จแล้วเราก็จะมี
เสร็จแล้ว อ๋อตัวขึ้นรูป
พิมพ์ ใช่ค่ะ กดเลยค่ะ
เป็นแม่พิมพ์ ว้า นี่เป็นรูปหัวใจกับรูปทรงกลมนะคะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วต้องเอาไปทำยังไงต่อคะ
เสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวเราต้องเอาไปตากแดดอีกรอบหนึ่งค่ะ
ตากแดดนานไหมคะ
ใช่ค่ะ สองวันจ้ะ
ปึ๊บ
นี่ค่ะ ทิ้งอย่างนี้เลยค่ะ สองวัน
สองวัน
ความร้อนของเขาก็จะระเหยขึ้นข้างบนนี้ทำให้แผ่นข้าวตังแห้งทั่วแผ่นค่ะ แต่ตรง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นถาดปิดไปเลยก็ ก็ต้องคอยมากลับ
มันใช่ มันจะไม่แห้ง
อ
จืริงๆแล้วตรงนี้เราโชว์ให้ดูเฉยๆนะคะว่าวิธีตากตากแบบนี้
ม ค่ะ อืม
จริงๆแล้วเราจะตากในโดมหรือแต่ละบ้านที่เขาไปทำเขาก็จะมีแบบ
อา ค่ะ มีตัวคุม
ที่ตากของเขาใช่ค่ะ
อ๋อ อย่างงี้นี่เอง
ก็คือจะสะอาดค่ะ
อืม
จะไม่มีฝุ่นแบบนี้ นี่คือสาธิตค่ะ
อา อันนี้สาธิตให้ดูนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
อ่า ทีนี้เดี๋ยวม้าจะลองลงมือทำบ้างนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ เราจะได้แล้วค่ะ ค่ะ
ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
วางเลยค่ะ
อ๋อวางได้เลย
จ้ะ
อืม โอเค
แล้วก็ใช้เขียงกดเลยค่ะ กดแรงๆเลยค่ะ
แบนหรือยังนะ
ได้แล้วค่ะ
อุ๊ยได้แล้วคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
หัวใจอันน้อยนิด แล้วก็เป็นทรงกลมเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการทอด
ใช่ค่ะ
นี่มาค่ะ
พอเราตากแดดไปแล้วสองวันเราก็จะได้แผ่นข้าวตังค่ะ ตัวนี้เลย
อ๋อหน้าตาเขาเป็นอย่างงี้ที่เราทำออกมา
นี่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
บางมาก แห้งมากค่ะ
ใช่ แต่ละสีจะต่างกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นข้าวกล้องค่ะ นี่ไรเบอรี่ค่ะ
อืม
ตอนนี้เราก็จะเอาข้าวที่เราทำนาเองอยู่ด้านหลังนี่ทำก็จะเป็นข้าวกคสี่สามค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
อะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะลงกระทะกัน
ใช่ ตรงนี้เลย ค่ะ
มันคล้าย ๆ
ข้าวเกรียบใช่
ข้าวเกรียบ
แต่ว่าข้าวเกรียบเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมอื่น แต่ของเราเนี่ยจะไม่ผสมอะไรก็คือข้าวอย่างเดียว
อืม ค่ะ
ค่ะ ตักขึ้นได้เลยจ้ะ
เสร็จเลยว้าว
ใช่ค่ะ เทออกจากตะแกรงเลยค่ะ นะคะ
อา ตอนนี้เสร็จแล้ว
ค่ะ พอเราทอดแผ่นข้าวตังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทาแผ่นข้าวตัง ก็คือตรงนี้นักท่องเที่ยวสามารถทำเองได้หมดเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือขั้นตอนแรกหยิบแผ่นมาอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้แปรงจุ่มน้ำซอสป้าย
โรย
ใช่ค่ะ ใส่หมูหยอง
อืม
แล้วก็ใส่งาอันนี้แล้วแต่คนชอบนะคะ
ใส่งา
ค่ะแล้วก็ชิมได้เลยจ้ะ
อืมอันนี้ก็คือเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ชิมได้เลยค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้นะคะเราจะให้นักท่องเที่ยวทำกันเองเลยนะคะ ก็คือเราจะไม่ทำมาให้ก็คือ
อืม
สามารถเลือกได้เลย
ก็คือ อืม เพราะว่ามี
ค่ะ
มีบางส่วนที่ทอดเอาไว้อยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
มาก็มา แล้วก็ชิมทานตะ ทานได้ได้เลย
ค่ะ
นะ เดี๋ยวมาลองดีกว่า
อ่า ชิมได้เลยนะคะ
จะอร่อยก็อยู่ที่
น้ำจิ้ม
ตัวน้ำจิ้ม อันนี้อร่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันหอมมากเลยค่ะอืม
ค่ะ แล้วก็สังเกตแผ่นข้าวตังเราจะไม่มีน้ำมันอมเลยนะคะ ก็คือจะแห้งมาก
กรอบ
ค่ะ
ในปาก อร่อยมากคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามาที่นี่ไม่อยากให้พลาดกิจกรรมนี้นะคะ เกี่ยวกับการทำข้าวตังที่ฐานบ้านข้าวตังนั่นเองนะคะ เพราะว่าทำง่ายมาก
ค่ะ
ที่สำคัญก็คืออร่อยระเบิดระเบ้อเลยนะคะ
ค่ะ
ก็เอาไปทำที่บ้านได้ด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทางของพี่เดือนได้บอกไปนะคะ ว่าก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการทำตัวของน้ำที่เอาไว้ราดข้าวตังได้ด้วยนะคะ แล้วก็เอาวิธีการแบบนี้เอาไปใช้ที่บ้านได้เลยนะคะ คุณผู้ชมยังไงแล้วก็ต้องขอบคุณพี่เดือนเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ ที พี ไอ ฉาบเช้า ทาบ่าย เข้าอยู่เย็น ไม่มีกลิ่น ปราศจากสารระเหย
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมาพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่ตลาดบ้านศาลาดินนะคะ ก็ตลาดที่นี่จะเป็นการรวบรวมนำสินค้าจากชุมชนค่ะ ทั้งที่มีการแปรรูปแล้ว หรือว่าจะเป็นพวกผักพืชผลไม้สดๆ มาจัดจำหน่ายกันด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยเรามาในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์พอดีนะคะ ก็จะมีภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติอยู่กันที่นี่นั่นเองนะคะ ดังนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูกันว่าที่เนี่ยชุมชนเขาทำอะไรเด็ดๆบ้างนะคะ แต่ว่ารับรองอร่อยอย่างแน่นอนนะคะ นี่ขนาดยังไม่ได้กินเลยนะคะ ก็ว่าอร่อยแล้ว แปลว่าหิวนะคะอ่ะตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่ร้านเกี๊ยวซิ่งรวยๆเฮงๆทำไมต้องมีรวยๆเฮงๆคะ
พอดีคนขายชื่อรวยค่ะ
ว้ายจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
พี่รวย
ก็เลยตั้งชื่อให้มันดู
ค่ะ
เฮงๆหน่อย
แล้วมีคำว่าซิ่งด้วย
ใช่ค่ะ เพราะปกติเกี๊ยวมันจะอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ ของเราขึ้นบกค่ะ ก็เลยเป็นเกี๊ยวซิ่ง
อ๋อเอาแล้วถ้าเกิดเกี๊ยวอยู่ข้างในน้ำเป็นยังไงคะเนี่ยก็จะไม่ซิ่ง
ใช่
อ่ะ
อันนั้นเป็นเกี๊ยวน้ำของเราคือขึ้นบกทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ก็เลยต้องซิ่งเลย ซิ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ของเราอะไรเด็ด
เด็ดที่น้ำจิ้มค่ะ
เด็ดที่น้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
เห็นมีทั้งเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้ง
ใช่ค่ะ แล้วก็รวมหมู
หมูกุ้ง
ใช่ค่ะ
ระหว่างหมูกับกุ้งอันไหนเด็ดกว่ากันคะ
เด็ด
พี่รวยเองนะพี่รวยบอกพี่รวยเด็ด
เด็ดเหมือนกันค่ะ อยู่ที่ลูกค้าจะเลือก
อ่าไหนๆเราก็มาแล้วนะคะคุณผู้ชมพี่รวยบอกว่าถ้ามาที่นี่แล้ว
ชอบแบบไหนค่ะ ไม่ทานเกี๊ยวซิ่ง น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรามาไม่ถึงสารดินแน่นอนค่ะ
โอ้โหนี่คือสโลแกนเลยนะคะอ่ะมาแล้วเราก็ต้องจัดอุดหนุนพี่รวยกันหน่อยนะคะเพราะว่าเห็นแล้วหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะเดี๋ยวน้องม้าขอเป็นรวมหมูกุ้งละกันค่ะ
ได้ค่ะ
รวมหมูกุ้งเห็นมีผักให้ด้วยนะคะพี่รวยเขามีให้ด้วยนะคะนี่ราคาไม่แพงค่ะสี่สิบ ห้าสิบ
ไม่แพงค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมูกับกุ้งรวมกันก็ห้าสิบเท่ากับเกี๊ยวกุ้งเลยนะคะนี่นี่ก็
ขอบคุณนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่รวยขอให้เกี๊ยวซิ่งรวยๆเฮงๆสมชื่อเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะนี่เรามาเจอร้านผลไม้นะคะก็มีฝรั่งฝรั่งกิมจู
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่จ้ะ
เป็นฝรั่งนี่เป็นของที่นี่เลยไหมคะ
ใช่ ปลูกเอง ขายเอง
ปลูกเองขายเอง
ใช่ ทั้งขนุนทั้งฝรั่งอะจ้ะ
อ๋อคุณผู้ชมก็จะมีแบบคะลูกเล็กลูกใหญ่กันไปเนาะเพราะว่าเราปลูกเองเราก็ไม่ได้ปลูกเพื่ออ่าค้าขายแบบเยอะๆเป็นไร่ใหญ่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ ปลูกเอามาขายคนกินก็แถว
อืมอันนี้ขายถุงละเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเองจ้ะอันนี้
แม่ อันนี้อัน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 นี้ก็ด้วยยี่สิบ
จ้ะขนุนก็ยี่สิบ อันนี้ก็ยี่สิบ จากต้นนะจ้ะ
ถูก ถูกมากเลยถ้างั้นหนูขอฝรั่งหนึ่งขนุนหนึ่งค่ะ
จ้า ได้เลยจ้ะ
อันนี้นะคะอืม
อร่อยนะจ๊ะขนุนฝรั่งอะจ้ะ
อันนี้ คุณผู้ชมคะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่มาขายที่ตลาดที่นี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มแต่ก็จะมีตั้งแต่พวกซักผ้าใช่ไหมคะถูพื้นล้างจานเจลอาบน้ำ
ค่ะ ล้างจาน ค่ะ
แล้วก็มีที่ฉีดผ้าด้วย
สเปรย์ฉีดผ้า ใช่ค่ะ สเปรย์ฉีดผ้าหอมค่ะ
อ๋อ ของเราเป็น โอท็อป ห้าดาวแล้ว
ห้า ดาวแล้วเป็นระดับเพชรแล้วค่ะ
อืมเป็นระดับเพชรใช่ไหมคะอย่างนี้นี่คือด้วยความที่ตัวของผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะด้วยความที่กลิ่นมันหอมเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราเราเราเป็นคนคิดคิดสูตรหรือว่ายังไงไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะเป็นเป็นของกลุ่ม ของกลุ่มวิสาหกิจค่ะ
อ๋อเป็นของกลุ่ม
เราก็จะเป็นตัวแทนที่กระจายสินค้ามาที่นครปฐม
อืม อ๋อ
ค่ะ ก็คืออยากของของดีอะค่ะอยากให้มันคือ
ค่ะ
โอท็อป ที่แบบอยากให้ทั่วประเทศได้ใช้อะเนาะค่ะ
อืม ราคานี่มีตั้งแต่เท่าไรถึงเท่าไรคะเนี่ย?
ก็เอ่อเป็นขวดเนี่ยนะคะก็คือเราจะจัดโปรโมชันตลอดให้ลูกค้าก็คือว่าของเรามีซักปรับถูพื้นล้างจานล้างห้องน้ำใช่ไหมคะ
อืม
อยากให้ลูกค้าได้ใช้หลายๆผลิตภัณฑ์เราก็เลยจัดโปรขึ้นมาว่าห้าขวดเนี่ยห้าขวดในในเซตเนี้ยจะมีก็คือเซตนั้นน่ะค่ะมีซักสองแล้วก็จะเป็นปรับถูพื้นล้างจานล้างห้องน้ำแล้วแต่ลูกค้าลูกค้าสามารถจัดเลือกเองได้
ค่ะ อา อืม อื
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ม โอ๊ย ถูกมาก
ซึ่งใช่ถ้าเกิดสี่ขวดนะคะถ้าสี่ขวดลูกค้าก็เลือกได้อีกจะเอาอะไรก็ได้สี่ขวดสมมติฉันไม่อยากได้ล้างห้องน้ำไม่เป็นไรก็เอาอะไรก็ได้สี่ขวดแต่เราให้โปรซักสอง
อืม ค่ะ อ
อ่าให้ซักสองเลยแล้วก็แถมแอลกอฮอล์เป็นสเปรย์
ื ม อ๋อ
อ่าขวดน่ารักๆให้ลูกค้าไปค่ะ
อืม ขายดีไหมคะที่นี่?
ก็เราขายที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็ขายที่เซ็นทรัลศาลายาชั้นหนึ่งโอท็อปมหัศจรรย์
อ๋อ อ๋อ อื
ตรงบอนชอนน่ะค่ะหน้าบอนชอน
ม ค่ะ ก็ไปซื้อที่นั่นก็ได้ แต่ว่าถ้า
ค่ะ
ถ้ามาที่นี่เราก็ได้เที่ยวด้วย แล้วก็ได้ของผลิตภัณฑ์อย่างงี้เนาะเอากลับบ้านไปได้เลย
ใช่ค่ะ ได้เที่ยวตลาดน้ำด้วยใช่ค่ะใช่ได้สองฟีลค่ะ
อืม แล้วถ้าขวดใหญ่นี่เท่าไรคะเนี่ย?
ถ้าเป็นแกลลอนก็คือจะเอ่อถ้าเป็นน้ำยาซักนะคะ
ค่ะ
ห้าพันเจ็ดร้อยหรือว่า ห้าจุดเจ็ด
อืม
ลิตร
ค่ะ
ปริมาณเท่ากันทั้งซักปรับถูพื้นล้างจานราคาซักสามร้อยห้าสิบบาท
อืม
ราคาปรับสองร้อยห้าสิบค่ะ
อุ๊ย ถูกมากเลยอะ
ใช่ค่ะแล้วอย่างเซตเนี้ยเราจะจัดโปรให้อย่างแกลลอนนะคะ
ค่ะ อือ ๆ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 
ก็จะมีตรงนั้นค่ะเป็นซักหนึ่งปรับหนึ่งหกร้อย
อืมอ
นะคะหกร้อยก็จะแถมเป็นซักลิตรให้เลยหรือปรับลิตรก็ได้ลูกค้าก็ได้เป็นลิตรเลยใช่
ืม อืม อืมก็เลือกได้เลย โอ้โฮ
อย่างอันเนี้ยเราแถมหม้อ <chuckles> เป็นหม้อเคลือบใช่ก็จะมีซักหนึ่งแล้วก็ปรับหนึ่งเป็นล้างจานเอ๊ยเป็นถูพื้นหรือจะเปลี่ยนก็ได้ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นล้างจานก็ได้ค่ะค่ะ
อ๋อ อันนี้อันนี้แถมหม้อให้เลย อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ เลิศมากเลยนะคะคุณผู้ชม
เลิศ <chuckles>
ก็เดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวม้าขออนุญาตเลือกก่อนว่าจะ
ค่ะ
เอาอะไรกลับบ้านนะคะ เพราะว่าเห็นอย่างงี้ก็เป็นแม่บ้านเหมือนกันนะคะ
ค่ะ <chuckles>
มาค่ะ
ยินดีค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
อาคุณผู้ชมก็ของเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ก็มาแวะ
แล้วฝักบัว
เจอฝักบัวเอาสิป้าเอาเลยนะป้าป้ายังไม่ถามเลยตอบแล้ว
กี่กรัม
เอากำหนึ่งค่ะป้าขอแก่ๆหน่อยค่ะมันเท่าไหร่คะป้าสิบบาทเหรอ
กรัมละสิบ
กำละสิบบาทถูกมากค่ะเอายี่สิบเลยป้าหนูรวยมากหนูมีเท่านี้ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมไปต่อกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมที่นี่เขาก็อย่างที่บอกนะคะว่าขึ้นชื่อเรื่องของส้มโอด้วยนะคะนี่ก็มีอุ๊ยน้ำปลาหวานกะปิหวานเห็นแล้วก็เปรี้ยวปากเลยนะคะนี่ก็มะม่วงสิบบาทแล้วก็นี้ก็ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองมีทั้งที่เป็นน้ำปลาหวานแล้วก็กะปิหวานนะคะหนูเอาเป็นน้ำปลาหวานหนึ่งแล้วก็มะม่วงหนึ่งค่ะ ก็เป็น สามสิบห้าบาท มะม่วงนี่เป็นพัน เป็นพันอะไรคะอ๋อ แล้วอันนี้อันนี้ก็เป็นของมหาชนกเหมือนกันไหมคะอ๋อ นี่นะคะ สามสิบห้าบาทถูกมากๆ คุณผู้ชมคะร้านกล้วยปิ้งที่นี่นะคะตั้งแต่ที่เดินเข้ามาเนี่ยมีแต่คนแนะนำบอกว่าต้องมา โดนให้ได้เลยนะคะอันนี้เราใช้เป็นกล้วยน้ำว้า
น้ำว้าค่ะ
ของเราเองด้วยไหมคะ
ค่ะกล้วยน้ำว้าสีทองปลูกที่ไร่
อืม กล้วยน้ำว้าสีทองอันนี้ก็คือที่เราเก็บมาจากสวนเราเลยใช่ไหมคะเนี่ยนี่นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าทุกอย่างจะเด็ดก็ต้องอยู่ที่น้ำจิ้มด้วยล่ะนะคะที่นี่ก็จะเป็นการราดน้ำกะทิแล้วก็จะมีตัวของเนื้อมะพร้าวอ่อนให้ด้วยนะคะ
ค่ะ สวนเราเลย
ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดใครจะบวกน้ำเพิ่มเข้าไปก็ได้เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินน้ำเยอะๆชิ้นหนึ่งนี่ก็คือแบบจิ้มน้ำแล้วจิ้มอีกนะคะนี่ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อืม นี่ค่ะ อืม อร่อยอะ อืม มะพร้าวเนื้ออ่อนมากๆแล้วก็ ความน้ำตาลของเขาอะค่ะเขาน่าจะใช้เป็นพวกน้ำตาลมะพร้าวมันก็เลยหอมมากๆอร่อยสมชื่อเลยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมใครมาต้องจัดร้านนี้เลยแนะนำ อืม คุณผู้ชมคะนอกจากว่าที่เราพาคุณผู้ชมเนี่ยอ่าชมเกี่ยวกับในเรื่องของการทำขนมอาหารคาวอาหารหวานของชุมชนที่นี่แล้วนะคะที่นี่เขาก็จะมีการนำเอาพวกของสดน่ะค่ะที่ปลูกกับที่บ้านกันเองก็คือไม่ได้แบบเป็นจำนวนมากๆนะคะยิบย่อยเอามาขายด้วยแล้วก็ราคาเนี่ยถูกมากๆเลยนะคะก็โซนนี้ก็จะเน้นเป็นของสดเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะคุณผู้ชมก็มาที่นี่ถือว่าครบค่ะเพราะว่านอกจากว่าเราเนี่ยจะมาแบบว่าล่องเรือแล้วก็ได้ลงฐานกิจกรรมต่างๆแล้วเรียนรู้แล้วเมื่อเราขึ้นมาที่ตลาดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมานั่งทานข้าวทานน้ำซื้อของกลับบ้านไปเป็นของฝากกันก็ได้หรือว่าจะซื้อพวกพืชผักสดๆแบบเนี้ยค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยสมมุตินะคะอย่างเงี้ยกะเพราสิบบาทแต่ว่าถ้าเราไปซื้อตามตลาดก็คือมีอยู่ประมาณ สามสี่ ต้นนะคะนี่ก็ปลูกเองดกงามมากเลยเนี่ยค่ะมีสายบัวแค่ยี่สิบบาทเองแม่เจ้าถูกมากเนี่ยสิบบาทยี่สิบบาทถูกมากหน่อไม้สดอะไรแบบนี้ก็คือมาจัดเต็มเลยนะคะอยากได้ผักปลอดสารพิษมาที่นี่เลยอันนี้มะแนะนำนะคะอุ๊ยข้าวเหนียวสังขยาชอบมากห่อละเท่าไหร่คะป้า
สิบบาท
สิบบาทขอสองห่อเลยนี่นะคุณผู้ชมคือนอกจากว่าจะมีข้าวเหนียวสังขยาก็ยังมีข้าวเหนียวหน้ากุ้งมีขนมชั้นมีหม้อแกงถั่วแล้วก็มีขนมเปียกปูนด้วยอันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
อันนั้นสับปะรดกวนค่ะ
สับปะรดกวนอันนี้ป้าก็ทำเองเหมือนกันเหรอคะ
อันนี้รับเขา
อ๋ออันนี้ก็คือรับมาเอาเอามาฝากช่วยกันขายนะคะ
อันนี้อันนี้ทำเอง
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ทำ
อันนี้ทำเองมีน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่น้ำฟักข้าวน้ำใบบัวบกขวดละสิบบาทเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขวดละสิบบาทนะคะคุณผู้ชมได้น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่มาสองแล้วก็น้ำใบบัวบกหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าร้านนี้ถูกนักท่องเที่ยวรุมทึ้งมากเลยนะทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินั่นเองนะคะก็คือไอศกรีมไรซ์เบอร์รี่มะพร้าวอ่อนอันนี้คุณป้าทำเองเลยไหมคะ
ค่ะ ทำเองค่ะ
ทำเองแล้วข้าวนี่เราก็ปลูกเองด้วยไหมคะหรือว่า
ปลูกเองค่ะ
อ๋อจุดเด่นของเรานี่คืออะไรคะ
ผลผลิตที่เราปลูกเองทำเองแล้วเราก็มาต่อยอด
อืมค่ะ นั่นแปลว่านอกจากว่าข้าวอะต้องหอมด้วยแล้วก็ตัวมะพร้าวอ่อนเองก็ด้วยใช่ไหมคะที่แบบว่าจะต้องอ่อนแล้วก็หอมไปด้วยใช่ไหมคะอืมขอดูหน้าตามันหน่อยได้ไหมคะคุณป้า
ค่ะ ปลูกเองด้วย ค่ะ ใช่ ได้ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋ออ้าวมีทั้งสีสีขาวแล้วก็สีสีม่วงๆอ๋อแปลว่าสีขาวนี่เป็นส่วนของ
สิ มะพร้าวจ้ะ
อ๋อถ้างั้นหนูขอแบบผสมกัน
ได้ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อันนี้เรามีราคาตั้งแต่กี่บาทจนถึงกี่บาทคะหรือว่าราคาเดียวเลยคะ
ราคาเดียวเลยค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ เราทำเองค่ะ
ราคาเดียวยี่สิบบาทถูกมากแม่เจ้า
อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
อืม อืม อุ๊ย เป็นกลิ่นข้าวเลย อร่อย
หวานน้อย ค่ะ จะหวานน้อยใช่ค่ะจะทำหวานน้อย
หวานน้อย ใช่ค่ะ เรามาชิมความมะพร้าว อืม อันนี้ก็หวานน้อย หอมกลิ่นมะพร้าวมาก อืม อันนี้อร่อย ต้องมาโดนให้ได้ ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าล่องเรือมาร้อนๆเหนื่อยๆ มานี่เลย หรือว่าเดินตลาดมาแล้วร้อนๆเหนื่อยๆก็มาแวะไอศกรีม เย็นชื่นใจ โอ้โฮ เหมาะกับอากาศประเทศไทยมาก อร่อยมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยก็แปรรูปมาจากบ้านคุณป้าเลย อืม Number one ให้ไปเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชม ที่ตลาดบ้านศาลาดินมีของมาขายกันเยอะมากเลยค่ะ ใครที่อยากมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน มานั่งเรือเที่ยวชมวิถีชีวิตสองริมฝั่งคลองก็มากันได้นะคะ ที่บ้านศาลาดินคลองมหาสวัสดิ์ค่ะ รับรองว่าได้ของกลับบ้านเต็มรถกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดกันแล้ว มาและทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ